สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มาพูดคุยกันถึง buff nerf ล่าสุดนะคะ ปรับสมดุลประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะเทลแอนนาจะเป็น buff skill ที่ สาม ขึ้นมานะคะ จะเป็นการ buff เพิ่มความเสียหายนะ คลิปนี้ก็ ฝากกันกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ถัดมานะคะสำหรับตัวดอเดียนะคะ จะเป็น buff skill ที่ สอง ขึ้นมานะคะ จะเป็นเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูพลังชีวิตนะคลิกซิกนะคะ buff skill ที่ สอง ขึ้นมา ซึ่ง buff ในที่นี้ก็คือคลิกซิกนะคะ จะเป็นการลด cooldown skill ที่ สอง นะทุกคน
เติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
สำหรับคิวเลนก็ buff ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ จะ buff skill ที่ สาม นะ จะเป็นการเพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตนะคะ ก็ ก็ถือว่าแรงขึ้นแหละสำหรับคิวเลน วูคองก็ buff ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ จะเป็น skill ที่ สอง นะคะ ลด cooldown และลดการใช้ mana คือลิง patch ที่แล้วก็คือเก่งอยู่แล้วนะ ยิ่ง buff มายิ่งโหเก่งกระจายนะคะทุกคนสำหรับริกเตอร์นะคะ ก็ buff ขึ้นมาเหมือนกันจะเป็น buff skill ที่ สาม นะคะ เพิ่มความเสียหาย skill สาม และโบนัสการระเบิดเมื่อครบ ห้า ครั้ง ก็ถือว่า patch ที่แล้วนะคะ คนไม่ค่อยหยิบมาเล่นเท่าไหร่ ถ้า buff มารอบเนี้ย คนอาจจะหยิบมาเล่นเยอะขึ้นนะ ใครที่ลองเล่นแล้วคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะคะว่าริกเตอร์โหดขึ้นไหมนะซีเนเทียนะคะ ก็ buff มาเหมือนกันเนาะ เหมือนเดี๋ยว buff ขึ้นเดี๋ยว buff ลง ก็เอออ่ะ ก็คือ buff อย่างแรกนะคะ จะเป็น skill ที่ติดตัวนะคะ ก็คือหลังใช้แบบบอสนะคะ เลือดเนี่ยก็จะกลับไปเป็น recall ทันที และเมื่อขึ้น cooldown นะคะ ตรง และเออ และขึ้น cooldown ตรงแถบ buff อ่ะ แล้วก็ skill ที่ สอง ก็ buff ขึ้นนะคะ เพิ่มความเสียหายและ stun ศัตรูหากอยู่ในโหมดระยะประชิดนะคะ skill ที่ สาม ก็ buff เหมือนกันนะคะ ลด cooldown เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแต่ละครั้ง และดูดเลือดเพิ่มขึ้น คิดว่าน่าจะแรงขึ้นนะ buff มา สาม skill นะคะ ยกเว้น skill ที่ หนึ่งเนาะทุกคน ใครลองเอาไปเล่นแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ปกติเรา เล่นซีเนเทียไม่ค่อยเป็นอะ พูดคุยถึงตัวที่ buff ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ nerf กันบ้างนะคะ ตัวที่ nerf ตัวแรกจะเป็น skin ตัวเด็กต้านะคะ ซึ่ง nerf skill ติดตัวนะคะ จะเป็นการลดความเร็วการโจมตีพื้นฐานต่อเลเวลนะคะ และลดความเร็วโจมตี skill ติดตัวนะคะสำหรับตัวเด็กต้าเนาะสำหรับทาชินะคะก็ nerf ลงมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็น ลดความเสียหายนะคะ skill ที่ หนึ่ง ขั้นที่ หนึ่ง และขั้นที่ สอง นะคะทุกคน ตัวสุดท้ายนะคะที่ nerf มาก็จะเป็นตัวฟินิกนะคะ จะเป็น nerf นะคะ skill ที่ หนึ่ง เพิ่มเวลา cooldown ก็ nerf ไปบ้างเหอะ มันจะได้หายเก่ง ซึ่งฟินิก patch ที่แล้วค่อนข้างที่จะเก่งนะ แต่เราคิดว่า nerf ไปก็ยังน่าจะแบบเล่นได้อยู่นะสำหรับฟินิกนะคะทุกคนประมาณนี้ละกันก็ไม่ไหวแล้วแหละเจ็บคอนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ